มาต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องกันบ้างครับผมข่าวเศร้าของวงการ K-POP ล่าสุดครับคือแถลงจากค่าย Cube Entertainment นะครับแจ้งข่าวว่ายุบวง CLC ปิดฉาก 7 ปีแห่งความสำเร็จนับตั้งแต่เดบิวต์มาเมื่อปี 2015 ครับเนื่องจากกิจกรรมในนามของวงนี้ได้สิ้นสุดลงแล้วพร้อมกันนี้ครับในแถลงทางค่ายยังแจ้งเกี่ยวกับการเข้าถึง CLC U-Cube Community ออนไลน์สำหรับแฟนๆวง CLC นะฮะที่อยากจะเก็บข้อมูลต่างๆไว้เป็นความทรงจำว่าจะยังคงเข้าไปอ่านแล้วก็ดาวน์โหลดข้อมูลได้จนถึงวันที่ 6 มิถุนายนนี้นะครับแต่จะไม่สามารถโพสต์อะไรได้อีกแล้วหลังจากแถลงแจ้งข่าวยุบวงนี้ออกมาครับ ประเด็นเรื่องวง CLC ไม่ได้ไปต่อครับมีออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับนับตั้งแต่เอลกีนะครับสมาชิกเชื้อสายจีนขออำลาวงช่วงต้นปี 2021 ที่ผ่านมาครับโดยหนึ่งในเหตุผลที่เธอบอกก็คือทางค่ายเนี่ยไม่มีแผนสำหรับกิจกรรมของวงอีกต่อไปครับและถัดจากนั้นครับช่วงก่อนสิ้นปี 2021 ครับสอนชนสอนนะครับสมาชิกชาวไทยแล้วก็เป็นสมาชิกคนแรกของวงก็อำลาวงเป็นคนที่ 2 ต่อด้วยเยอึนและก็ซึงยอนครับที่ไม่ได้ต่อสัญญากับค่ายคิวบ์นะครับเมื่อเดือนมีนาคมครับ ในขณะที่ผลงานแบบครบวงล่าสุดของพวกเธอครับก็คือเฮลิคอปเตอร์นะครับปล่อยออกมาเมื่อปลายปี 2020 ครับและ CLC ก็ลัดฟ้ามาเยือนไทยล่าสุดแบบครบวงก็คือเมื่อปลายปี 2019 แน่นอนครับว่าแม้จะไม่เซอร์ไพรส์กับข่าวนี้นะครับแต่แฟนๆก็อดเสียดายไม่ได้กับศักยภาพของวงนี้ที่ทุกคนมองว่าไปต่อได้หลายคนจึงมีความหวังที่อาจจะได้เห็น CLC กลับมารวมตัวกันในอนาคตภายใต้สังกัดอื่นก็ได้ครับ ก็น่าเสียดายเหมือนกันนะแต่ละคนอย่างที่บอกจริงๆครับมีความสามารถทุกคนจริงๆนะก็ต้องรอติดตามว่าจะแยกย้ายกันไปทำผลงานของตัวเองหรือว่าอาจจะมี
ค่ะ อืม
plan ว่าอาจจะรวมวงแต่ว่าภายใต้สังกัดอื่นก็ได้เหมือนกัน
ค่ะ อาจจะเป็นการรวมตัวเฉพาะกิจหรือเปล่านะคะก็รอติดตามกันได้เลยนะคะ
ถูกต้องครับ